สรุปนะไม่ได้ตื้อไม่ได้ยื้อ
ครับ อาจารย์ครับความ
อยากให้ไปเร็วจะตาย ระหว่างเนี้ยตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเนี่ยเขาก็จะส่งเรื่อง ไปให้ผู้ว่าการจังหวัดและกกตจังหวัด เปิดรับฟังความคิดเห็น การรับฟังความคิดเห็นมันไม่มีทำที่ส่วนกลางมันต้องไปทำในจังหวัด นั้นๆทั้งหมด แล้วก็ ฟังกันไปซึ่งทีนี้ฟังความคิดเห็นอะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมาฟังความคิดเห็นกันวันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้จบไม่ได้ถ้าอย่างนั้นมันแปลว่าขอไปที มันต้องทำมันก็เลยต้องใช้เวลา
พอถึงขั้นตอนนี้ก็ก็ก็ถือว่ากระบวนการทุกอย่าง
ก็ก็ยี่สิบแปดกุมภาละ
ครับ
หลังจากนั้นมันก็สามารถเริ่มได้
นายกรัฐมนตรีรับทราบแล้วว่ายุบสภาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ได้ ด้วยกกต.แจ้งขอเวลาแบ่งเขตเลือกตั้งสส สี่ร้อย เขตทั่วประเทศให้แล้วเสร็จโดยเร็วในเวลาหนึ่งเดือน ไม่เพียงแต่จะเป็น keyword ขีดกรอบการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่จะบ่งชี้ได้ถึงกรอบเวลาในการจัดการเลือกตั้งทั่วไปได้ชัดขึ้นด้วยและที่ชัดมากที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐจะไม่อยู่ในตำแหน่งจนครบวาระสี่ปีหรือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แน่นอนแล้ว สำหรับการจัดการเลือกตั้งทั่วไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้กรณีการยุบสภาต้องตาพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งภายใน ห้า วันและต้องจัดให้มีการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันโดยไม่เกิน หกสิบ วันแต่กรณีครบวาระหลังตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนอกจากกรอบเวลาที่แตกต่างกันแล้วการบังคับใช้กฎหมายเลือกตั้งยังมีบางข้อบางมาตราที่บังคับใช้ไม่เหมือนกันด้วย หากเดือนกุมภาพันธ์นี้นายกไม่ประกาศยุบสภาจริงด้วยเหตุของกฎหมายการจัดการเลือกตั้งทั้งสองฉบับที่แม้จะมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาแต่กกต.ขอเวลาตระเตรียมงานธุรการโดยเฉพาะระเบียบว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งสส สี่ร้อย เขต สี่ร้อย คนทั่วประเทศ ดังนั้นเมื่อสิ้นสุดเดือนนี้เริ่มก้าวสู่เดือนมีนาคมหรือในเดือนถัดไปย่อมนับถอยหลังสู่การยุบสภาได้แหล่งข่าวในรัฐบาลยอมรับว่ากระแส สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือก่อนครบวาระของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐ สี่ ปี เจ็ด วัน หรือ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแนวโน้มเป็นไปได้สูง คาดการกรอบเวลาจัดการเลือกตั้งจากเหตุยุบสภาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน ไม่เกิน หกสิบ วัน หากนับแต่ สิบหก มีนาคม คงเหลือวันในเดือนมีนาอีก สิบห้า วัน ใช้รอพระราชกฤษฎีกา ห้า วัน คงเหลืออีก สิบ วัน นับรวมกับเดือนเมษายนทั้งเดือน สามสิบ วัน และนับถึงวันคาดการเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป เจ็ด พฤษภาคม รวม สี่สิบเจ็ด วัน เท่ากับอยู่ในกรอบของกฎหมายกำหนด และไปสอดรับกับจังหวะของวันหยุดต่อเนื่องในเดือนพฤษภาคม คือ สี่ ห้า หก และ เจ็ด ซึ่งล่าสุดครม.ประกาศเพิ่มเติมเนื่องในวันฉัตรมงคล อาจถือเป็นการเอื้ออำนวยในการเลือกตั้งไปด้วย และอาจเป็นการส่งเสริมข้อมูลสำหรับประชาชนก่อนการเลือกตั้งได้ด้วย เพราะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ พรรคการเมืองฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามและเสนอแนะการบริหารราชการแผ่นดิน และพรรคร่วมรัฐบาลหรือครม.ตอบรับความพร้อมเพื่อเปิดเวที สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ภายใต้ยุทธการ ถอดหน้ากากคนดี ชำแหละข้อมูลข้อเท็จจริงในการขับเคลื่อน สิบสอง นโยบายของรัฐบาล พร้อมอิงกับกระแสธุรกิจสีเทา ซื้อขายตำแหน่ง รีดไถนักท่องเที่ยว ริดรอนสิทธิเสรีภาพ และแม้นายกและรัฐมนตรีในรัฐบาลจะย้ำในความพร้อมชี้แจงทุกประเด็น แต่ก็จับจ้องว่าถ้ารัฐบาลเพลี่ยงพล้ำด้วยข้อมูลของฝ่ายค้าน และสอกเขาจะเป็นเหตุให้ลดทอนคะแนนนิยมลง ก็อาจจะเป็นสารเร่งให้การตัดสินใจยุบสภาเร็วขึ้น จากไทม์ไลน์ที่คาดการณ์นี้